สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนปั้นน้องฮิปโปโปเตมัสน้องหมูเด้งนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันที่ตัวทรงกลมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเปิด outline ให้ดูนะคะ ตัว outline กิ๊กจะเป็นสีออกสีแดงๆนะคะ โอเค พอเราได้ทรงกลมแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรามาที่ตัวนี้นะคะที่เป็น Quality เปิด Post Process ก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้แสงค่อนข้างเยอะนะคะ เวลาเลือกสีจะได้เลือกแบบถูกใจนะคะ ถ้าหากว่าเราเปิดโปรเจกต์มาเนี่ย ทุกคนจะมีทรงกลมเหมือนกันทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเนาะให้มาที่ Scene ค่ะ Scene ก็คือสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ กด Add แล้วเลือก Sphere ขึ้นมานะคะ พอเลือก Sphere เสร็จแล้วให้เรากด Validate นะคะ จากนั้นค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้า Front View นะคะ ให้เราไปที่ Top View นะคะ แล้วมาที่คำสั่ง Gizmo จากนั้นกด Clone ค่ะ แล้วใช้ลูกศรสีน้ำเงินนะคะผลักไปไว้ด้านหลัง ผลักไปไม่ต้องเยอะนะคะ ทั้งสองทรงกลมนี้เราจะเอามารวมกันให้เป็นหนึ่งวัตถุนะคะ อันนี้ก็จะออกมาเป็นตัวน้องหมูเด้งนั่นเองค่ะ แต่ว่าอันนี้ให้เพื่อนๆหันไปทางด้านขวาก่อนนะคะ เราจะทำให้ตัวหัวของหมูเด้งเนี่ยสูงขึ้นมานิดนึง แล้วก็ย่อให้เล็กลงนิดนึงนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นทรงกลมแบบเยื้องๆกันอยู่แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรามาที่ Scene นะคะ แล้วเช็คถูกทั้ง2 sphere แล้วกดจอยค่ะ พอจอยเสร็จแล้วให้เรามา Voxel นะคะ Resolution ก็ปรับขึ้นนิดหน่อย 150 กว่า จากนั้นกด Remesh ก็จะเห็นว่าเส้นขอบเนี่ยเกิดขึ้นทั้งรอบวงทั้งสองเลยนะคะ แบบนี้แปลว่าเขาเป็นวัตถุชิ้นเดียวกันแล้วนะคะ จากนั้นให้เรามาใช้ Smooth ค่ะ ปรับขนาดของหัวแปรงให้พอดีนะคะ จากนั้นเปิด Symmetry อันนี้จะเป็น Symmetry แกน X กับแกน Z นะคะ ใช้ Smooth เกลี่ยนะคะ ก็จะได้ออกมารูปทรงแบบนี้นะคะ ถ้ามองมุมมองด้านขวา จากนั้นค่ะเราก็จะมาใส่ขาให้กับน้องนะคะ ด้วยการกด Add แล้วก็เลือกที่ Tilt ค่ะ ใช้ Path นะคะ สร้างขาขึ้นมากดสีเขียวค่ะ จากนั้นหันไปในมุมมองด้านหน้านะคะ จัดรูปทรงของเส้นให้พอดีนะคะ จากนั้นกด Mirror 1 ครั้ง จุดสีส้มนะคะ เปิด Radius อีก 1 จุด ปรับความใหญ่ของรัศมีนะคะ แบบนี้ หันไปมุมมองด้านข้างแล้วก็ปรับสัดส่วนของตัวนี้ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นกิ๊กจะมาเปิดตัว Mirror ตัวนี้นะคะ เป็นแบบแกน Z แล้วก็ขยับนะคะ ตัวเส้นอันนี้ไปไว้ด้านหลัง โอเค ถ้าหากเส้นข้างหน้าขยับด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะ มาที่ Mirror ตรงนี้ต้องเลือกแบบกรุ๊ปนะคะ แล้วก็ใช้ Gizmo ค่ะ ขยับทั้งหมดนะคะ มาทางด้านหลังแบบนี้ ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราพอใจนะคะ แล้วเราก็จะมาปรับขยับตัวขาค่ะ ตอนนี้ให้ขาทั้งหมดเนี่ยเป็นในลักษณะที่คล้ายๆกันก่อนนะคะ จากนั้นมาที่เส้นตรงนี้นะคะ ปรับให้ฐานใหญ่กว่าด้านบนนิดนึง แล้วมาที่จุด 3 จุด ลด Topology ลงและ Subdivision เพิ่มนะคะ ก็ขยายขนาดขึ้นค่ะ มาที่มุมมองด้านหน้านะคะ ปรับดูว่าขาน้องโอเคหรือยังนะคะ ถ้าหากว่าเราโอเคพอใจแล้วนะคะ ก็กด validate ได้เลยนะคะ ก็จะได้ขาน้องแบบนี้ แต่ถ้าใครซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วมีเป็นเส้นเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ ให้มาที่ตัว Multi-Res นะคะ กด Subdivision อีกหนึ่งครั้ง กดอีกครั้งก็ได้นะคะ เพื่อให้เขามีความโค้งนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมากดตัว Mirror ตรงนี้นะคะ แล้วเช็คถูกเลือกตัว Uninstance นะคะ กด yes ค่ะ จากนั้นเราจะเห็นว่าสีแดงนะคะเกิดขึ้นทั้ง 4 ของตัวขานะคะ เราสามารถขยับขาใดขาหนึ่งได้โดยที่ไม่กระทบกระเทือนนะคะอื่นนะคะ ตัวนี้เพื่อนๆสามารถปรับขยับได้นะคะ ว่าอยากให้น้องเป็นขาแบบไหนนะคะ อันนี้ปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวกิ๊กขอปรับให้ขาเขามีความเท่ากันประมาณนี้กันก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลงสีค่ะ ต่อไปเราจะระบายสีนะคะ มาที่ Paint เนาะ แล้วก็ตอนนี้เราเลือกตัวที่เป็นทรงกลมนะคะ จากนั้นค่ะให้เราเลือก Material นะคะ เลือกความมันวาวตามที่เราต้องการก่อน แล้วก็มาเปลี่ยนสีนะคะ ตัวหมูเด้งเขาจะเป็นฮิปโปที่ออกแนวสีม่วง ม่วงแดงๆนะคะ ให้คุมโทนเป็นสีม่วงแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ปรับความมันวาวได้ถ้าเรายังไม่พอใจเมื่อกี้นะ แล้วกด Paint All ได้เลยนะคะ ตัวขาก็เช่นกัน อันนี้เราทำเป็นแบบ Uninstance นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกด Paint All ทุกขาด้วยตัวเองนะคะ แบบนี้ โอเค ต่อไปนะคะ มาที่หน้า Front View Add Sphere ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะคะ หันไปด้านข้าง เปิด Gizmo นะคะ ย่อเขาลงแล้วก็ผลักมาไว้ด้านหน้าค่ะ ขยับตำแหน่งนะคะ อันนี้จะเป็นจมูกของฮิปโปนะคะ ขยายด้านข้างค่ะ ย่อลงนะคะแบบนี้ จากนั้นใส่สีม่วงให้เขานะคะ ใส่แบบนี้ไปก่อนนะ แล้วก็กด validate นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวกิ๊กขอดูรูปต้นฉบับของกิ๊กก่อนนะคะ ถ้าเราอยากจะเปิด reference กดที่ตัวรูปภาพ reference image แล้วก็นำรูป import จากอัลบั้มเข้ามาได้เลยนะคะ พอเรานำเข้ามาแล้วนะคะ สามารถปรับ position แกน x กับแกน y ได้นะคะ หรือว่าปรับสเกลได้ตามที่เราต้องการค่ะ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราใช้สีม่วงที่แบบเข้มเกินไปเนาะ เราก็จะปรับสีค่ะ ให้คล้ายๆสีเดิมนะคะ อาจจะดูไม่เหมือนเดิมมาก เพราะว่าแบบเดิมนั้นจะมีสีแล้วก็แสงเข้ามาเกี่ยวข้อง จากนั้นใส่แสงให้เขานิดนึง ปรับ intensity ของแสงนะคะ โอเค ส่วนจมูกนะคะ เราจะใช้ move ค่ะ ขยับนะคะ อันนี้ symmetry แกน x กันอยู่นะ ขยับด้านบนขึ้นนิดนึง จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมหูให้เขานะคะ add sphere ขึ้นมา validate นะคะ ใช้ gizmo ปรับให้เล็กนะคะ ขยับมาไว้ด้านข้าง ย่อเขาให้เล็กค่ะ แล้วก็ย่อในปรับสเกลนะคะ และหมุน ใส่สี นี่ต้องเรียวๆแหลมๆนิดนึงนะคะ จากนั้นกด add mirror นะคะ เพื่อให้สองข้างเนี่ยเท่ากันแบบนี้นะคะ จากนั้นเนาะเราก็จะ voxel ค่ะนิดนึง อันนี้ประมาณ 150 นะคะ กดโอเค แล้วก็มาที่ขนมชั้น 3 ชั้นนะคะ add layer เลือก crease นะคะ เลือกแปรง เช็คถูกนะคะ แล้วเลือกสีชมพูอ่อนๆ จากนั้นให้เรา crease ลงตรงกลางนะคะแบบนี้ ถ้าแบบนี้ crease ยังไม่สวยนะคะ ลด voxel ลงนิดนึง แล้วก็ปรับให้เป็นประมาณ 190 กว่า ปรับหัวแปรงให้พอดีแล้วก็ crease ดู จากนั้นเราก็ใช้ smooth ค่ะ เกลี่ยนิดนึง แล้วก็เพิ่ม layer ใหม่ ใช้ paint นะคะ สีชมพูจางๆนี่แหละ paint ลงไปนิดนึง แล้วก็ใช้ smooth เกลี่ย ให้ดูมี layer มีความใกล้สีกันหน่อยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะมาทำตานะคะ Add Sphere แล้วก็ปรับขนาดให้เล็กค่ะ ย้ายมาไว้ด้านหน้านะคะ กด Mirror ขยับ ทำตาเนี่ยอาจจะยากนิดหนึ่งนะคะ เราจะต้องทำให้แบนก่อน แล้วเราค่อยโค้งนะคะ จากนั้นเราก็ปรับขนาดลูกตาค่ะ แล้วก็เปลี่ยนนะคะให้เป็นสีน้ำตาลเข้ม หรือใครจะใช้สีดำก็ได้นะคะ แล้วก็กด Paint All ค่ะ ขยับ แล้วก็ขยับอีกทีหนึ่งนะคะ กด Align เพื่อที่จะเซตค่า Gizmo แล้วก็ขยับน้องออกมาแบบนี้ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็กด validate เลยนะคะ แล้วก็กลับมาที่ตัวหมูเด้งนะคะ เราจะทำแก้มให้น้องนะคะ add layer ขึ้นมาก่อน แล้วก็ voxel ค่ะ ตัวนี้ 190 ได้นะคะ กด remesh จากนั้น add layer อีกหนึ่งครั้งค่ะ เลือก inface นะคะ ตัว inface ปรับให้เป็นสีออกชมพูแก้มหมูเด้งนะคะ ชมพูม่วงม่วง จากนั้นปิด symmetry แกน Z ค่ะ เหลือแค่แกน X นะคะ แล้วเราก็มาลองป้ายที่แก้มดู อันนี้ก็จะยืดออกมาเยอะเกินไปเนาะ ทำใหญ่ๆ แล้วก็ intensity น้อยๆ น่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะใส่สีด้วย เราจะต้องมาเช็คถูกที่ painting แล้วก็ลองแต้มลงไปนะคะแบบนี้ ถ้านูนเยอะเกินไปก็ใช้ smooth นะคะ เกลี่ย อันนี้อาจจะต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็การทำบ่อยๆนิดนึงนะคะ เราถึงจะรู้จังหวะมือเรานะ จากนั้น add layer ขึ้นมาอีกนะคะ แล้วเราก็จะทำเป็นสีชมพูบริเวณด้านหน้านะคะ ใช้ paint ค่ะ แล้วก็ระบายสีชมพู Add layer แล้วก็ใช้สีออกสว่างกว่านี้นิดนึง ไล่สีเข้าไปนะคะ แล้วก็ใช้ smudge นะคะเกลี่ย โอเค จากนั้นขานะคะ กิ๊กก็จะ add layer แล้วก็ใส่สีให้เขานะคะ ถ้าหากว่าเป็นเส้นๆแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ smudge เกลี่ย ตัวนี้ด้วย ประมาณนี้เนาะ แล้วกลับมาที่ตัวน้องหมูเด้งอีกครั้งนะคะ ใช้ move ค่ะ เพิ่ม layer ด้วย ขยับหน้าตานะคะ ให้ได้สัดส่วน กับตรงเนี้ยให้ขึ้นไปนิดนึง จากนั้นหันมาด้านข้างนะคะ แล้วใช้ Inflate แบบที่ปิด Painting นะ ทำให้น้องเป็นชั้นๆ เป็นเด้งๆนะคะ ใช้ smooth เกลี่ยอีกทีก็ได้นะคะ
น้องค่ะ
จะออกมาเป็นชั้นๆแบบนี้เนาะ ต่อไปตรงจมูกนะคะ เราจะใช้การ add layer นะคะ แล้วก็ voxel ก่อน ทีนี้ vox ประมาณ 160 กดโอเคค่ะ ใช้ Inflate นะคะ แบบสีค่ะ เปิด Painting ด้วยนะคะ ปรับ brush ให้เล็ก แล้วก็ทำเป็นตัวจมูกตัวนี้นะคะ ค่อยๆทำนะคะ แล้วก็ใช้ smooth เกลี่ย ใครจะทำแบบชมพูชมพูนิดนึงก็ได้นะ แล้วก็ smooth เกลี่ย จากนั้นนะคะ add layer ขึ้นไปอีก เราจะใช้ paint นะคะ แบบสีม่วงเข้ม หรือออกน้ำตาลนิดนึงก็ได้ มาทำจุดจุดจุดถ้าหากว่า paint แล้วไม่สวยนะคะ ให้มาที่ Multi Res Subdivision สักหนึ่งครั้ง แล้วก็ลอง paint เข้าไปอีก แล้วก็ smooth เกลี่ยค่ะ เขาก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วก็ลด opacity ลงนิดนึง จะลดหรือไม่ลด opacity ก็ได้นะคะ ต่อไปเนาะ เราก็จะทำเป็นตัวปากนะคะ add layer ค่ะ แล้วใช้คำว่า layer ตรงนี้นะ ปรับ intensity พอประมาณและกด sub อันนี้ลดขนาดแปรงลง จากนั้นเราก็ทำประมาณนี้ ตัวนี้ระวังอย่าให้โมเดลแตกนะคะ ให้ทำแบบนี้ก่อนแล้วก็ใช้ smooth เกลี่ย จากนั้นมาที่ layer แรกนะคะ เราใช้ Inflate ค่ะ แบบไม่ Painting นะ มาทำเป็นตัวปากล่าง แบบนี้ แล้วก็เกลี่ย จากนั้นเราจะ add layer ค่ะ แล้วก็ใช้สีนะคะ ส้มๆที่เราเลือกไว้ มาระบายด้านใน แล้วก็เกลี่ย ตอนนี้หมูเด้งหรือแมวน้ำก็ไม่รู้ โอเค ส่วนจมูกเดี๋ยวกิ๊กขอเพิ่มความเป็นนูนๆสีชมพูให้เขาอีกนิดนึงนะคะ โอเค น่ารักและขอปิด outline นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้แล้วนะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเล่นแสงสีได้นะ จากนั้นเนาะขาของน้องเนี่ยเราก็สามารถขยับได้นะ ตามที่เราต้องการ หรือว่าขยับไปอยู่ด้านบนนิดนึง ขาแบบสั้นๆเนาะ ส่วนขาหลัง จะขยับก็ได้ ไม่ขยับก็ได้นะ แบบนี้ แบบวิ่งวิ่งแบบซุกซนนะคะ ประมาณนี้นะ ก็แค่นี้นะคะ การทำน้องหมูเด้งง่ายๆ แสงสีนะคะ เติมแสงเข้าไปอีก แล้วก็ปรับองศานะคะ Shadow ปรับ Angle นิดนึง ประมาณนี้ แล้วก็แสงแรกเนาะ ปรับ Angle นิดหน่อย ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลย น้องกำลังเดินอยู่นะคะ หรือกระโดดเด้งๆก็ได้ ส่วนการที่เราจะเซฟรูปนะคะ ก็มาที่โฟลเดอร์ค่ะ โฟลเดอร์เสร็จก็กดที่เลือกพื้นหลังหรือว่าไม่มีพื้นหลังนะคะ จากนั้นก็เลือกขนาดตามที่เราต้องการ ถ้า square ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สามารถเลือกได้ว่าอยากได้ขนาดประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้ 2048 คูณ 2048 หรือเราจะ custom เองก็ได้นะคะแล้วก็กด Export ได้เลย รอเขา render แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็กด Save นะคะ กดออกแล้วก็กด Save As ได้เลยนะคะ แล้วก็กด Done ส่วนใครที่ไม่ต้องการพื้นหลังก็กดที่ Transparent Background แล้วก็ Export ค่ะ ก็ลองทำกันดูนะ หรือใครอยากจะเติมดอกไม้ เติมหมวก เติม accessory อะไรก็สามารถเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
เนื้อหาในคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใครที่มีข้อสงสัยในเรื่องของเนื้อหายังไม่เคลียร์นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะคะ หรือจะทักมาสอบถามโดยตรงก็ได้เลยนะคะ กิ๊กจะเป็นคนตอบคำถามทุกคำถามด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะขึ้น contact นะคะที่สามารถติดต่อกิ๊กได้นะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ลงเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 3D ปั้น 3D นะคะ ด้วยแอป Nomad หรือ Procreate สอนวาดภาพระบายสีน้ำนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดมาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ กิ๊กก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณนะคะที่มาเรียนกับกิ๊กนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ